สวัสดีครับอยู่กับช่อง Auto No ห้า วันนี้เราจะมาเล่นเบสบอลกันนะครับ พี่ก็ไม่ได้ตึงนะ สกอร์พี่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ อืมเนาะน้องนอน พี่ก็ไปเล่นเบื้องหลังมานะ นี่พี่ได้คิวแล้ว จุ๊บเอ๊ะ ค้างเหรอ อืม พี่ก็เพิ่งเล่นใหม่นะ นี่ก็เติมซื้อหมดเลย แต่พี่ก็มีแค่นี้แหละ อืมพี่ถนัดแบบนี้ กับไปเจอนี้แหละที่ในตู้ หายตัวไปแล้ว น้องพี่ซีลมสีโล เฮดีมอมดำไหลจำวง น้ำมองแค่ดีที่ใส่ดำ อืมอืม เนี่ยสกอร์พี่ก็ประมาณนี้นะครับน้อง เนี่ยคอมพี่มันพังอ่ะครับน้อง พี่เลยต้องเล่นในนี้ ศูนย์เก้า ช่อง เอส พี ดี อะไรพวกนี้ แบบคุณไปกดติดตามช่องเขา คุณหัดกดติดตามช่องผมบ้างครับ สามร้อยก็ได้ ไม่ใหม่ ที่ผม ทำที่ใส่ดำบง ที่ใส่ดำบงน้ำมอง น้ำมองในไรที่ผม ตาเล กาลา แต่และมอมสมบอม ตัวสลัด ต่อต่อ ตาตาตา โย ยาตะโกตึงนะ น้องเน้อน้องเลิก น้องเลิกนะ น้องดูครับ ชะลอ ฮึบ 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 ให้ยา อืมไอ้นี่นะครับ เฮ้ยเป็นไปได้ พี่แค่เข้ารอบชิงนะน้อง มีคนหายตัวอยู่เนาะ หลายคนด้วย สองสาม สี่ เย้ ว้าว ตัวอะ ปั๊บ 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 เย้ซาซามิเล ที่ทำให้โต พี่บอกพี่ไม่ได้ตึงอะ พี่ไม่ได้ตึงอะพี่ไม่ได้ตึง ถ้าพี่มีโอกาสพี่จะอัดคลิปในคอมอีกนะ อยากทำไมใจ ก็ดีจะมา เฮ้ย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 มีใครเรื่องบอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองโซ่ยี่ บางที่บอลน้ำมม นูเบอร์ I can speak English คนดูดับอย่างนี้ อย่างนี้เนาะ ดับไฟฉาย เกลียดครับผมเกลียดสีนี้ เกลียดมาก เกลียดที่สุดเกลียดมากมาก นี่อะ ผมจะนับนะทุกคน พี่มีดาบสามสามใบนะ พรุ่งนี้พี่ไลฟ์สดหกโมงนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับ อืมเมื่อกี้ ได้ เจ๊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  ตบ ทุกคน ใครมีพี่ขอได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่อยากได้ skill แบบ infinity กับ skill ผีอ่ะเนาะผมจะ โอ้เลิก พี่อยากได้มากเลยอย่าหนองเลิก อืม เลิก อืม อืมเดี๋ยวจะแม่ อืมขอโทษขออภัยนะครับที่เงียบ โซซาเลซา ซาซาดีนุมดีซาดีสมนะ สกิลพี่ก็มีครบหมดแล้วครับ พี่ก็อยากสุ่มเนาะ มีเยอะแล้ว อืม ควีนนี่ อื้อหือใช่ ไม่ได้เลยไม่หัวเลยอะ เจอเลยเจอเลยเจอนี่ได้ เดี๋ยวดีดีดี ดี ดี ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Auto No ห้า ด้วยนะคะ